ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผม Ninjaice เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาแจกตัวรันของคนไทยนะครับผมอ่าไม่ต้อง Get Key นะครับผมอ่ะทุกคนครับผมพอเข้า Discord ผมมาใช่ไหมครับจะแจกใน Discord นะครับผมอ่าเลื่อนมากดยืนยันตัวจะอยู่ในห้อง Execute ตัวรันนะครับผมอ่ะก๊อปก๊อปได้เลยครับผมก๊อปอันนี้นะครับทนทำ X เนี่ยนะครับทนทำก็ไปวางในช่อง Search Google ได้เลยนะครับผม ปึ๊บเสร็จแล้วนะครับผมก็ดาวน์โหลดเลยครับผม อ่าถ้าขึ้นแบบนี้นะครับทุกคนให้ทุกคนไปปิดที่สแกนไวรัสก่อนนะครับผม พอปิดสแกนไวรัสเสร็จแล้วนะผมให้ไปที่จุดสามจุดมุมขวาบนนะครับผมแล้วก็ไปที่การตั้งค่า ก็ไปที่ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ความปลอดภัย ไม่ปกป้องโอเคครับผมพอเสร็จเรียบร้อยกดดาวน์โหลดครับผม อ่ะ พอมันเป็นแบบนี้เสร็จแล้วให้ทุกคนเข้าไปที่โฟลเดอร์ไฟล์ของทุกคนนะครับผมอ่ะ พอได้มาแล้วนะครับ ให้ทุกคนรันได้เลยครับผม อ่าพอรันเสร็จเรียบร้อยนะทุกคน อ่าอันนี้คือมันยังไม่ได้ inject นะครับ โอ้ย อ่า โอเคให้ทุกคนกดตรงนี้นะครับผมเป็นการ inject ตัวตัวรันนะครับผมอ่ะพอ inject เสร็จเรียบร้อยก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วทุกคนก็ไปกลับไปที่ Discord ผมนะครับผม ก็ไปที่ห้องสคริปต์นะครับก๊อปมา ก๊อปสคริปต์มาครับผมแล้วก็วางได้เลย อ่าพอวางเสร็จปุ๊บทุกคนก็รันได้ครับ รันกดตรงนี้นะครับผมอ่ามาแล้ว รวดเร็วทันใจมากนะครับผม ง่ายนิดเดียวนะครับผมทุกคนใครมีอะไรสงสัยก็สามารถถามใน Discord ได้นะครับผมอ่าเป็นตัวรันของคนไทยนะครับผมทำเองนะครับผม อ่า สคริปต์อะไรก็รันรวดเร็วนะครับผมอ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผม มันไม่มีอะไรมากนะทุกคนอ่ะ ใครที่งงก็ถามได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะ ลองเปิดหลายๆสคริปต์ดู ไม่ต้องก็ได้เนาะ อันนี้อาจจะยังไม่สมบูรณ์นะผมอาจจะยังมีอัปเดตเออเขาอาจจะอัปเดตมาในมือถือด้วยนะครับผมอ่ะทุกคนก็ติดตามกันได้นะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย